สวัสดีครับท่านที่เคารพ รูปนี้กล้องนะครับ เสากล้อง อันนี้กล้องไฟจราจรอัจฉริยะนะครับ ตรงนี้อยู่ที่ ดอนหัวฬ่อนะครับ ทางหลวงเนี่ยเขาทำไฟจราจรอัจฉริยะเนี่ยทุกแห่งที่เป็นไฟแดงอ่ะหลายๆแห่งที่มีรถมากอ่ะ ตอนนี้เขาก็คอย ทำเพื่อเป็นนำร่อง คอยนักการเมืองท้องถิ่นนะครับ ท้องถิ่นหมายถึงในจังหวัดอะ คือไฟจราจรอัจฉริยะเนี่ยเขาใช้ร่วมกับยูเทิร์นยกระดับเกือกม้านะครับ ท้องถิ่นต้องไปกู้เงินมาทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าก็จะแก้ปัญหา รถติดได้ทุกแยกไฟแดงเลย เพราะว่าไฟแดงเป็นใช้ไฟจราจรอัจฉริยะเนี่ยกลางวันก็เปิดให้วิ่งผ่านตลอดไม่มีหยุดนะครับเนี่ยดูตัวอย่างตรงนี้นะครับ เมื่อ ถ้าเราทำซีเทิร์นข้างๆมอเตอร์เวย์เสร็จนะครับ รถจากบ้านเก่านะครับรถจากบ้านเก่าซึ่งออกมาจากตรงเนี้ยเนี่ยไอ้คันเนี้ยเนี่ยถนนเนี้ยถนนบ้านเก่า ก็ทำถนนบายพาสข้างพุ่มไม้ตรงนี้นะครับ ทำบายพาสมาข้างป้อมตรงเนี้ยตรงรถแดงอ่ะ แล้วก็ มาลอดตรงเนี้ย ลอดตรงเสาช่องนี้ไอ้ช่องนี้มันถนนสุขประยูนช่องนี้เป็นบายพาสถนนบ้านเก่านะครับพอออก ไปฝั่งนู้นแล้วก็มาขึ้นซีเทิร์นพอออกมาถึงตรงนี้แล้วก็ขึ้นซีเทิร์น แล้วก็กลับมา ฝั่งนี้ กลับมาถนนสุขประยูนฝั่งเนี้ยกลับมาก็ทำอีกช่องหนึ่งเหมือนกัน มันจะไม่ต้องไปปนกับรถที่วิ่งทางหลักไงพอออกมาทางนี้ และรถที่จะไป ฝั่งเนี้ยเขาก็ทำเลี้ยวซ้ายไปเลยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นสี่แยกคนถามว่าเอ๊ะเลี้ยวซ้ายได้แล้วตรงไปก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ว่าขึ้นซีเทิร์นแล้วก็ตรงไปได้ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ฉะนั้น การใช้ไฟจราจรอัจฉริยะเนี่ยมันจะดีมากเลย ปัญหารถติดก็จะหมดไป ทุกแยกไฟแดงเนี่ยเวลานี้แต่ละจังหวัดเนี่ยทำไว้หลายแห่งถ้านักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยไปกู้เงินมาทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้า หรือแต่ถ้ามันอยู่ใกล้มอเตอร์เวย์ก็ทำซีเทิร์นได้แต่ถ้าเป็นนอกๆเช่นถนน331 344หรือว่าสุขุมวิททั้งหมดเนี่ยจังหวัดใครจังหวัดมันนะการเมืองก็ไปกู้นะการเมืองท้องถิ่นนะครับหมายถึงว่าแบบสงขลา เพราะทางหลวงเนี่ยจะให้ทางหลวงเขามาทำให้เนี่ยเพราะเขาไม่มีงบประมาณไงเขาจะต้องคอยงบประมาณจากกระทรวงคมนาคม แต่กระทรวงอ่ะเขาก็จะให้เขาไม่ค่อยมีงบอ่ะฉะนั้นนักการเมืองเนี่ยไปกู้มา ในสมัยหน้าเนี่ยเราต้องดูว่าสสท่านไหนเนี่ย ท่านมีความสนใจเรื่องการแก้ปัญหาจราจรนะครับ ทุกจังหวัดเนี่ยเราก็เลือกพรรคนั้นเข้าไป เลือกพรรคนั้นเข้าไป เพื่อเขาจะได้ทำไฟจราจรอัจฉริยะ และเขาก็จะสนับสนุนให้ท้องถิ่นน่ะ กู้เงินมาทำยูเทิร์นยกระดับ ปัญหารถติด จะหมดไปจากประเทศไทยเลย เพราะว่าทำทีเดียวเนี่ยไอ้ยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าเนี่ยทำแค่ 18 เดือน ถ้าเป็นเงินกู้เนี่ย ไม่ต้องกลัวการโกงกินนะครับ เพราะว่า ไอ้บริษัทที่ให้กู้เงินเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจไง ถ้าเรากลัวว่านักการเมืองท้องถิ่นจะอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ แต่จริงๆท่านก็ไม่หรอก แต่ตอนนี้ท่านก็ อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ แต่ถ้ามีบริษัทเงินกู้เนี่ยเขาจะมาตรวจอย่างยูเทิร์นเนี่ยแทนที่เราจะซื้อตัวหนึ่ง400 ล้านถ้าบริษัทที่เขาให้กู้เงินเนี่ยเขาบอกโอ้ย90 ล้านก็มี120 ล้านก็มีทำไมต้องเอาแพง เขาก็เสนอบริษัทที่ไม่แพง ก็ทำได้ทั่วประเทศเลย ชลบุรีนี่ทำเป็นตัวอย่างได้เลย ถ้าข้างๆมอเตอร์เวย์ก็ทำซีเทิร์นจะทำวงเวียนให้อลังการแบบต่างประเทศก็ได้นะครับแต่นักการเมืองต้องกู้เงินมาทำสงขลานี่กู้เงินได้ 2,000 ล้านเลยนะครับ เขาก็จะทำจังหวัดเขาให้เป็นต้นแบบเลย ถ้าคอยกรม กระทรวงต้องคอยอาจจะเป็น100 ปีก็ได้ถ้านักการเมืองในจังหวัดนั้นไม่ได้ฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ได้คอยถ้าเป็นฝ่ายรัฐบาลก็มีโอกาสได้ อันนี้ก็พูดตามที่คนเขาพูดกันนะครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ